สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็หลังจากฝนตกมา2วัน เมื่อคืนก็ตกค่ะแต่ไม่แรงย่าจ๋าก็อัปเดตโคกหนองนาย่าจ๋าพาปลูกนะคะ ก็พอฝนมาผักบุ้งก็จะงามหญ้าก็จะงามค่ะ ก็ตอนนี้ก็จะมาเก็บผักบุ้งกันค่ะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะยอดผักบุ้งงามมาก เดี๋ยวย่าจ๋าก็จะมาเก็บตรงนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่า เนี่ยค่ะ ก็ต้นมะม่วงที่ปลูกไว้ก็รอดแล้วนะคะ แตกยอดแทงยอดใหม่ออกมา มะม่วงแรดนะคะ อันนี้2ต้น แต่อย่างอื่นที่จ๋าเวลาลงกรุงเทพมันก็จะ ตายไปบ้างนะคะ มีขนุนมีอะไรก็จะตายไปบ้าง ก็เดี๋ยวปลูกซ่อมใหม่ค่ะ นะคะขนุนต้นนี้น่าจะตายและแห้งหมด นะคะวันนี้ก็พาน้า มาเก็บผักบุ้ง เก็บผักบุ้งนาพอเจอฝนมันก็จะงามนะคะ นี่น้ากำลังเดินเก็บตามของไส้ไก่ ของไส้ไก่เนี่ยผักบุ้งงามค่ะพอเจอฝนยอดงามมาก นั่นค่ะ สาวๆรุ่นเดอะเก็บผักบุ้งกันค่ะ <laughs> เห็นไหมคะเก็บผักบุ้ง เก็บผักบุ้งฝนมาผักบุ้งงามนี่คืออาหารของ ชาวสวนนะคะมันเป็นอาหารธรรมชาติไม่มีสารเคมีแล้วก็มาเก็บกินแบบนี้ค่ะ ก็ตรงนี้ย่าจ๋าก็ ไถเรียบร้อยแล้วหว่านข้าวแต่ตอนนี้ไม่เห็นต้นข้าวเลยค่ะอัปเดตสวนของย่าจ๋าเนาะ เนี่ยน้ำมันก็จะไหลเวลาฝนตกมาน้ำมันก็จะไหลเซาะดินลงไปแล้วก็เนี่ยมีข้าวตรงนี้หว่านแล้วค่ะ แต่ว่าผักบุ้งมันเยอะหญ้ามันเยอะเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่ามันโตขึ้นเป็นไงข้าวก็งอกแล้วนะคะนะคะงอกแล้ว ตรงนี้เป็นนาตรงนู้นก็ไถเตรียมลง ปลูกอะไรทักอย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวย่าจ๋าจะปลูก ตอนนี้ก็อัปเดตนะคะอันนี้ต้นพิลังกาสาค่ะที่เอามาจากอ่างทองนะคะร้านกาแฟพบรักกาแฟโบราณนะคะให้มา ก็ต้นกล้วยก็งามค่ะแต่ลมมันแรงลมแรงแล้วก็ใบมันก็ฉีกนะคะ เนี่ยตอนนี้7 โมงกว่าๆเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนมันก็ไม่มีแดดนะคะหนุนน้าเก็บผักบุ้งอยู่ เดี๋ยวเจ้าจ๋าจะเก็บข้างบน ทยอยเก็บ อัปเดตสวนไม่ได้มานานค่ะหลังจากที่ ย่าจ๋าไปกรุงเทพตาที่ว่าย่าจ๋ามาดูแลอยู่เขาก็ เสียชีวิตนะคะแล้วก็เลยแบบว่าจัดงานอะไรเพิ่งจะเสร็จทำบุญเสร็จก็เลยเพิ่งจะได้ออกมาจากมาสวนเนี่ยค่ะตั้งแต่ย่าจ๋ากลับจากกรุงเทพตั้งแต่วัน เป็นอาทิตย์แล้วค่ะถัดมาตั้งแต่วันอาทิตย์ชนวันอาทิตย์อาทิตย์นี้ก็พอดีค่ะ ก็ ตาเสียนะคะที่ย่าจ๋ามาดูแลอยู่ พอเสียก็จัดงานศพจัดงานอะไรก็ เพิ่งจะเสร็จงานก็เลยได้ออกมา ก็ย่าจ๋าก็ มาไม่ทันเห็นใจตานะคะย่าจ๋าไปเลือกตั้งอยู่ที่นู่นอาทิตย์หนึ่งย่าจ๋ากลับมาก็ เขาเสียแล้วนะคะก็เลยจัดงานจัดอะไรกันทำบุญเรียบร้อย1 อาทิตย์เต็มๆแล้วค่ะชนพอดีย่าจ๋ากลับตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้ก็ นี่แหละ ก็เลย ยังไม่ได้ออกมาที่สวนก็ต้องมาอัปเดตลองดูนะคะเนี่ยค่ะต้นสักพอได้ฝนก็ตรงนี้เขาจะงามอยู่แล้วค่ะต้นสักอันนี้ซ่อมใหม่นะคะต้นนี้ซ่อมใหม่ยังจะโตทันแล้วค่ะ เนี่ยต้นสักที่ตาปลูกไว้ที่ตาที่เสียชีวิตตอนที่ย่าจ๋ามาขุด ที่เดือนสิงหากันยา สิงหาวันแม่นะคะให้ตามาปลูกไว้ต้นสักต้นนี้ค่ะยังอยู่ก็เอาไว้ดูคือเป็นต้นไม้ที่ตาปลูกไว้ให้นะคะ แกก็ หมด ความทรมานแล้วก็สงสารแกนะคะแบบว่า แกป่วยกระดูกต้นคอเสื่อมก็ตอนแรกแกไม่เป็นอะไรค่ะพอฉีดวัคซีนมานั่นแหละค่ะก็เลยแบบว่าแขนไม่มีแรงแล้วก็อ่อนแรงลงแล้วก็ หยิบอะไรไม่ได้ พอไปหาหมอเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นที่วัคซีนอะไรนะคะเขาก็ บอกว่าเป็นกระดูกต้นคอเสื่อมไปผ่าตัดมาที่ย่าจ๋าว่ามาดูแลตานะคะไปผ่าตัดมาก็เลยกลายเป็นว่า แขนใช้งานไม่ได้เลยก็ล้มลุกคลุกคลานแบบ ใช้งานไม่ได้อะไรเลยล่ะค่ะแขนทั้งสองข้างกระดิกได้แต่ตัวเอาไปมา ก็แย่ลงแย่ลงนะคะแล้วแกก็ทรมานก็มีปวดด้วยอะไรด้วย ผ่าตัดมาก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะล้อยางที่เจ๊จ๋าปลูกก็ไม่ได้ดูอะไรก็หญ้าขึ้นเต็ม มะเขือก็ใบหงิกนะคะ มะเขืออะไรไม่รู้เอามาจากบ้านอันนี้ผักบุ้งที่เจ๊จ๋าหยอดไว้แล้วเจ๊จ๋าก็มาเก็บ แล้วมันก็แตกเจอฝนก็ยิ่งอวบนะคะ อวบมากขึ้นนะคะ เขียวขจีไปด้วยหญ้าด้วยอะไรนะคะดูเถียงนาเจ๊จ๋า ก็พังไปดูต้นสักต้นนี้ค่ะ สูงมากนะคะสูงแบบ สูงเลยแหละอันนี้ต้นสักก็ใบงามนะคะพอเขาได้ฝนมาเขาจะงามค่ะงามมากอันนี้ต้นที่ว่าปลูกว่าเป็นหลานนะคะ ปลูกมาก็เนี่ยค่ะ มันก็จะมีแมงกินหูสูงกว่าเจ๊จ๋าอีกประมาณ160 เซนเจ๊จ๋าสูงแค่155เกือบ170แล้วค่ะสูงเมตรกว่าแล้ว เนี่ยค่ะสูงมากเนี่ยค่ะก็จะงามก็จะรกนะคะเพราะว่าฝนมาแล้วก็ยายจ๋าก็ไม่ได้มาดูแลช่วงนั้น ก็เดี๋ยวมาเคลียร์ค่ะหลังจากงานจัดเคลียร์อะไรเสร็จปุ๊บก็จะมาเคลียร์สวนเคลียร์อะไรนะคะจะเริ่มปลูกเริ่มอะไรแล้วนะคะอัปเดตสวนโคกหนองนายายจ๋าพาปลูกนะคะต้นกล้วยก็โตค่ะปีนี้ เดี๋ยวก่อนถึงกรกฎายายจ๋าอีกไม่นานก็จะออกเครือแล้วล่ะค่ะดูแล้วเดี๋ยวจะแยกหน่อตรงนี้ค่ะหน่อมันเยอะเกินไปเลยแยกไปปลูก นะคะ ตรงสระก็ปลาก็มีนะคะ ตะไคร้ก็เริ่มงามตรงนู้นก็ มีนะเขามาตัดหญ้าไปให้วัวเดี๋ยววันหลังเขาก็คงจะมาตัดฝั่งนู้นนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ มานี้ละค่ะก็ เดี๋ยวยายจ๋าก็อัปเดตตอนนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวถ้ามีเวลายายจ๋าจะอัปเดตดูใหม่ยายจ๋าขอตัวไปเก็บผักบุ้งก่อนนะคะ ถังยายจ๋าอยู่ไหน เดี๋ยวยายจ๋าจะเก็บผักบุ้งตรงนี้ด้วยค่ะผักบุ้งจีน เอาไปผัดแม่ไม่มีฟันก็ต้องกินมีเป็นใบๆนะคะนี่ค่ะอุปกรณ์ ผักบุ้งใส่ถังยายจ๋าไปเอามีดก่อน ค่ะเดี๋ยวยายจ๋าจะพามาดูว่ามันมีหอยขมนะคะพอฝนตกมาดินมันก็จะนิ่มค่ะพอฝนไม่ตกดินเขาก็จะแข็งแข็งมากค่ะ ก็ มันก็จะสไลด์ลงแบบนี้ค่ะมันก็จะลงยากนิดนึงเนาะ ค่ะที่หอยมาบุมาปล่อยไว้ มันก็มีนะคะแต่ว่าโอ้โหพอดินมันจมค่ะ โอ้ไม่มีหอยเกาะตรงนี้เลย หอยไปไหนหมดไม่รู้ <laughs> หอยขมนะคะที่ปล่อยไว้ตอนแรกเอากระเบื้องมาวางแล้วหอยเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเยอะแต่ตอนเนี้ยเนี่ยค่ะมันก็จะมีอยู่เกาะตามผักบุ้งเขาหากินตามธรรมชาติเขาค่ะนี่ค่ะเกาะอยู่ แล้วก็มีค่ะเดี๋ยวยายจ๋าจะมาดักปลาซิว ค่ะคลิปนี้ยายจ๋าพาปลูกก็อัปเดตสวนโคกหนองนายายจ๋าพาปลูกนะคะเดี๋ยวยายจ๋าเก็บผักบุ้งก่อนนะคะขอตัวก่อนนะคะ ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกนะคะเพราะว่า อีกยาวไกลค่ะของยายจ๋าไปแบบ slow life เรื่อยๆก็ เป็นค่อยเป็นค่อยไปค่ะค่อยเป็นค่อยไปนะคะเพราะว่า มันเป็นอะไรที่ หลายๆอย่างค่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าอุปสรรคมันมีเนาะ ชีวิตคนเราไม่ได้ปูด้วยกลีบกุหลาบมันก็มีขวากหนามเราต้องเดินข้ามไปให้ได้นะคะ ยายจ๋าจะไม่ถอยค่ะยายจ๋าจะสู้ สู้ก็ช่วยกดติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกด้วยนะคะกดไลค์กดติดตาม <laughs> ยายจ๋ายังไม่มีสาระอะไรก็ไม่ต้องแชร์ แต่ว่าขอให้กด ไลค์กดติดตามให้ยายจ๋าหน่อยนะคะมีอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นเพื่อนกันให้กำลังใจยายจ๋าหน่อยนะคะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะยายจ๋าจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆถ้ายายจ๋าได้ลองเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวยายจ๋าจะมาอัปเดตให้ดูนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเขียวขจีนะคะฝนเพิ่งมา ปีนี้แล้ง อีสานฝนแล้งนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกนะคะสวัสดีค่ะ